สวัสดีครับ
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 วันนี้วันที่
ห้า
ห้า
มีนา
มีนา
5 มีนา
59 eBay 1 วัน วันนี้ผมได้หยุดหายใจไหม
วันเต็ม พูดทั้งวัน
วันนี้เอียนเสียงผมยัง
เยอะ
นี่ขนาดพูดรัวๆเลยนะ ข้อมูลเยอะป่ะครับ
เยอะมาก
เยอะ
เนอะแต่ว่าเราอัดคลิป พอเราอัดคลิปคุณกลับไปทวนที่บ้านได้ไหมคลิป
ได้
มาเรียนซ้ำได้ไหม
ได้
มาได้นะ ถ้าใครเก็บไม่หมด ดูคลิปก็แล้ว เอ้ย มาลง ผมบอกอย่างหนึ่ง มีพี่อยู่คนหนึ่งแกอยู่ระยอง แกมาเรียนกับผม4 อาทิตย์ติด ครั้งแรกมาไม่มีคอม อาทิตย์ที่2มาซื้อคอม อาทิตย์ที่3ก็มานั่งเรียนกับคอม อาทิตย์ที่4ก็มานั่งเรียนกับคอม อาทิตย์ที่5แบบมาแบบเหมือนตัวเวิร์กช็อป ลงขายเป็น จากไม่เคยมีคอม แต่โคตรพยายามเลย เอาแบบเขา แต่บางคนผมเชื่อว่ามีพื้นฐานคอมไหม
อืม
อ่ะ ก่อน9 โมงเช้าถามว่าคุณมีไอเดียในการหาของไหมอ่ะพูดกันตรงๆเลย
ไม่มียังไม่เคยมี
มืด
มีอยู่หน่อย
มึนๆ มีอยู่หน่อยมีอยู่มองเห็น
พอกลับไปตอนนี้แทบจะซื้ออะไรมาเต็มบ้าน
ใจเย็น โอ้จะเอาเต็มบ้านเลย เอาของที่มีอยู่ในบ้านก่อนก็ได้
ไม่ตอนนี้ในบ้านก็มีเยอะอยู่แล้ว
ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งฮะ เครื่องมือที่ให้ เทเลพีกเอ่ย ลิงก์เพจที่มีลิงก์เอ่ย ถ้าคุณเอาไปใช้งานถามว่าคุณน่าจะเจอของขายบ้างไหมอ่ะ
เยอะเยอะ
เยอะ
เยอะมาก
แล้วของบางอย่างฟรีไหม
อืม
ของบางอย่างถูกมากไหม
ถูก
อย่างเพื่อนเราบอกไง นี่เอานิ้วชี้ อันละ15 บาท
นี่ผมกลับไปมีตลาดนัดด้วยครับ
จะกวาดเลยใช่ไหม อันนั้นกวาดมาฝากด้วย เงินทั้งนั้น ใช่ป่ะ เข้าใจป่ะ ทำไมเขาถึงกวาด
อืม
ผมเข้าใจนิ้วแล้ว
นาทีนั้นทำไมแบบ เฮ้ย ยกร้าน เอาเหมาหมดเลย
มี100 อันอ่ะเขาอุ๊ยทำไมเขาเยอะจัง
100 อัน 15 บาท 150
อืม
แต่ถามว่าคุณว่าเขาไปทำเงินได้หลายพันไหม
โอ้
อืม
โหควรจะเป็นหมื่นบาทต่อหมื่น
อืม
ก็ได้เงินแล้วแหละฮะ เพราะฉะนั้นคือประเด็นคือก่อนมาเรียนเนี่ยผมเชื่อว่าคุณเดินตลาดอย่างเงี้ยเพื่อนพูดชัดเจนเลย เขาก็เดินตลาดแถวบ้าน แต่ไม่รู้มันขายได้ แต่มีคนรู้
อืม
เสร็จ แต่ตอนนี้เราเริ่มมีข้อมูลยัง
อืม
พอเรามีข้อมูลเยอะ เรามีการเก็บข้อมูลไหม
อืม
ชอบการวิธีการเก็บข้อมูลไหม
ชอบชอบ
มันง่ายหรือยากครับ
ง่าย
มันใกล้ตัวแค่ไหน
ใกล้
มา
เล่นอยู่ทุกวัน
ใกล้มาก
<laughs> ใช่ไหม แต่เอามา adapt เป็นการเก็บข้อมูลได้ปะ
ได้ครับ
แปลว่าก่อน9 โมงเช้าไม่รู้จะขายอะไร ตอน10 โมงคุณก็จะพูดว่าไม่รู้จะขายอะไรเหมือนกันจริงไหม
อืม
แต่ความหมายมันไง
มันเยอะไปหน่อย
limit เดือนแรกเท่าไหร่ limit เดือนแรกขายได้กี่ชิ้น
สิบ
แต่ไอเดียของเราทะลุเกินยัง
เป็นพัน
โอ้
คือไม่รู้จะหยิบอะไรมาวางก่อนใช่ไหม โอเค
แทบ แทบจะซื้อเครื่องมือมาตัดสติ๊กเกอร์ด้วยอ่ะ
สติกเกอร์
เหมือนแบบจะทำงานดีไซน์เพิ่มไปด้วยอีก
อ๋อ โอเค โอเค เป็น made by order
ใช่
การเก็บข้อมูลลูกค้าเก่าสำคัญแค่ไหนครับ
มาก
สำคัญมาก
วิธีของผมง่ายไหม หรือคุณอาจจะไป
ง่ายมาก
adapt วิธีคุณก็ได้นะแล้วแต่ พอเรามีลูกค้าประจำข้อดีคือยังไงบ้างอะ ลูกค้าประจำดีไง
ซื้อซ้ำ
ซื้อซ้ำ
ตลอด
ดีไงอีก นอกจากซื้อซ้ำแล้วลูกค้าประจำดีไง
ก็ยัง บอกต่อ
เหมือนเราแนะนำสินค้าอะไรเข้าไปใหม่ๆเลย
บอกต่อ บางทีมีแม้แบบในชีวิตเราเลยเราซื้อมาร้านนี้ชอบแล้วแบบใส่อยู่เพื่อนถามซื้อจากไหนวะ
อ่า
เราบอกเพื่อนว่าไง ร้านนี้เลยแกเอ้ยดีเชียร์เต็มที่ไหมแล้วคุณคิดว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนโดนเชียร์ จากเพื่อนสนิท การไปซื้อของร้านนั้นคุณคิดมากไหม
ไม่มาก
เพราะฉะนั้นการสร้างลูกค้าประจำดีไงแค่ไหน เราสามารถทำให้ลูกค้าแม้เขาจะไม่เข้า ebay แต่ถามว่าทำให้เขาเนี่ยสนใจซื้อสินค้าเราได้ปะแม้เขาจะไม่เข้า ebay
ได้
ได้
จบแค่นี้แหละไม่พูดต่อละเดี๋ยวหลุด
ไม่บางทีเรามีสินค้าแบบว่าโหมดที่เขาเคยซื้ออย่างเงี้ยแต่เราเหมือนมีรุ่นใหม่มา
ยิ่งเป็นของสะสมนี่โดนเลยอะ
เหมือนเรามีรุ่นใหม่อ่ะปุ๊บเราส่งของเขา
ตามมาเลยอะ เอาง่ายๆสับสั้นๆถ้ามีโปเกมอนใหม่ๆมาก็เอาปะ
โอ้โหรออะไรเขาเก็บเป็นคอลเลกชันอ่ะ
จบสั้นๆโปเกมอน อะไรดีวะ ชอบการจัด การขายแข่งกับเจ้าเก่าไหม
อืม
จัดโปรโมชั่นนี่แหละถูกป่ะ ก็ตามหลักเราแหละนะฮะไม่มีอะไรมากผมเชื่อว่าทุกคนโดนมาแล้วและสิ่งที่ผมยกตัวอย่างคุณก็ยอมรับว่าคุณก็โดนมาแล้ว ถูกป่ะ จำเป็นต้องตัดราคาป่ะ
ไม่จำเป็น
ไม่ต้องการสร้างมูลค่าสินค้าสำคัญไหมสตอรี่ packaging
สำคัญ
ครับ
เรามีครบนะครับ เมนูการลงขายเราไล่ทุกเมนูไหมตั้งแต่ title ถึงตัวสุดท้าย
ทุกอัน
ทุกอันนะ
ว่า
แต่เราย้ำมาเลยแคตตาล็อกชอบไม่ชอบ
ชอบ
ชอบ
ใช่มันเหมือนเป็นการแบบว่าเหมือนซื้อถือตังค์มา1,000อ่ะกะซื้อ100เดียวแต่ไปเจอเพียบเลย
เอามีบนก่อนผมอ่านพันทิปเขาบอกเหมือนเข้าร้าน100 เยน มี10,000ก็หมด
ใช่บางที
<laughs> ร้าน100 เยนบางทีเป้าหมายมาแรกแต่อุ้ยอันนี้ก็โดนตัดกล้วยเป็นชิ้นๆอะไรเงี้ยอันนี้ก็โดนซื้อร้าน100 เยน มีเวอร์ชัน1เวอร์ชัน2ถามหน่อยมีใครชอบเวอร์ชันอะไรบ้าง
ชอบทั้งสองอันนะ
อันไหนมากกว่า
ของผมอ่ะชอบอันที่สอง
สอง
สองครับ สอง
ไม่ชอบหนึ่งกันเลยเหรอ
หนึ่งก็ชอบ หนึ่งก็ดี
ก็ชอบแต่สองมากกว่า
สอง
แต่สองมันทำยากไหม
สองมันทำยากแต่ผลลัพธ์มัน
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวคนดูคลิปเขาตัดสินใจยาก <laughs> แย่งกันพูด เอายังไงสักคนหนึ่งก็ได้อะสองมันยังไงมันต่างกันยังไงถึงชอบสอง
คือมันได้เห็นราคาด้วยอะ
อ๋อใช่ใช่เฮ้ยแต่หนึ่งก็จริงๆใส่ได้นะถ้า เว้นช่องแล้วเขียนเองบน Photoshop ก็เห็นนะ
มันดูง่าย
มันดูง่ายคลิกง่าย
คิดง่าย
แต่ถ้าเราส่งใส่ทั้งสองเวอร์ชันล่ะ
อื้อหือ
โอ้โหนั่นมันเทพอะ
เอ้าก็เวอร์ชัน2อยู่บนไง
อืม
เวอร์ชัน1ก็ทำร่างได้ไหม
อืม
จัดเต็มอยู่แล้วเราอะมาทั้งคู่
อืม
โอเคคิดว่าการมีแคตตาล็อกอย่างเงี้ยมันจะเพิ่มโอกาสในการขายเราได้ปะ
ได้เยอะมาก
ได้แน่นอน
ใส่โปรโมชั่นได้ปะ
ได้
ขายของที่ยังไม่ได้โพสได้ไหม
ได้
ได้
จับซื้อมือเปล่าได้ปะ
ได้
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 ต้องลองฝึกนะฮะแต่ตัวนี้ยากก็ ถ้าใครยังไม่เก่งอ่ะแนะนำลงปกติไปก่อนลงภาพลงคลิปไปก่อนแล้วก็ พอเริ่มเป็นแล้วอ่ะ มาให้ตัวได้เพราะมันสอนประมาณครึ่งชั่วโมงก็เสร็จให้ทำเลยอันนั้นจะให้ทำเลย นะนัดวันที่ไม่มีสอนได้นะครับ ลืมเลยการสร้าง story สำคัญไหม
สำคัญ
สำคัญ
รู้นะทำยังไงนะฮะ ถามนิดนึงเคยมีใครก่อนมาเรียนผมเนี่ยเคยดูคลิปสัมภาษณ์นี้ไหม
เคยเคย
ผม
เอาคนที่เคยนะเอาคนที่เคยนะ
ดูตั้งแต่ตุลา
เคย
เอาคนที่เคยผมถามคนเคยหน่อย
อืม
ตอนนี้กำลังอยู่ตอนนั้นอยู่นะแล้วผมก็บอกว่าเทคเดียวผ่านนะ เคยคิดว่าแบบมันแบบจ้างคนมาหรือเฟกอะไรไหม
อืม
มีคิดไหม
ก็ คือส่วนหนึ่งก็คิดว่า คงไม่น่าโม้มั้ง
เพราะว่ามันกี่คลิปอ่ะ
ก็เยอะอยู่
กี่คลิปอ่ะ
ทุกคน
ผมจะมีเพื่อนเป็นร้อยคนมาอัดคลิปใช่ไหมอ๋อไม่ได้คิดว่าเมคคิดปะ
คงไม่น่า ไม่คิดเลยไม่คิดเลย
ไม่คิด ไม่คิดเลยเหรอโอ้ดีใจดีจัง ฮะ
ไม่ใช่ สวย
โลกสวย เข้าใจสิ่งที่เขาพูดในคลิปวันนั้น คุณสังเกตนะที่เขาพูดในคลิปมันจะเป็นฟีลเป็นยังไง
ก็เหมือนเราตอนเนี้ยค่ะ
ใช่ไหมใช่ไหมเข้าใจที่เขาพูดวันนั้นยัง
เหมือนเราตอนนี้ใช่ค่ะใช่
แต่ถามว่า พื้นฐานคอมไม่เท่ากันบางคนนี่เทพมาเลย
อืม
บางคนนี่แบบศูนย์มาเลย แต่เหมือนสอบอะถ้าคุณอ่าน 3-4 รอบ มันก็ทำได้ปะ
ทำได้
เพราะฉะนั้นมาเรียนซ้ำได้ไหม
ได้
ได้
ออนไลน์ดูได้ไหม
ได้
ติดอะไรถามไหมบางคนอยู่ในกลุ่มมากี่วันแล้วครับ
สองวัน
กลุ่มไลน์กลุ่มไลน์กลุ่มไลน์
สองอาทิตย์
สองวัน
สองวัน
2 วันเองเหรอยังไม่นับ2วัน2วัน
วัน
อาทิตย์สองอาทิตย์
อาทิตย์2อาทิตย์เป็นไงกลุ่ม
คุยกัน <laughs> เมาส์กระจาย
เหมือนเราแอบอะ
ใช่
แอบนั่งอ่านเขา
เหมือนเราแอบดูเขาอะ
แอบดูครับ
แล้วเราได้อะไร
ก็ได้รู้ว่าแบบเขาเจอปัญหาอะไรกันบ้างทำอะไรกันบ้าง
อ๋อ อนาคตถ้าเราเจอปัญหาแบบนี้คิดว่าเราน่าจะผ่านมันได้ไหม
ใช่ ก็คิดว่าน่าจะ
ใช่ป่ะบางคนอยู่มาหลายวันแล้วคุณจะเข้าใจเลยว่าเอ้ยมันก็มีความรู้อะอยู่เงียบๆก็ได้ความรู้ป่ะแต่บางทีก็รำคาญมันไหม
ไม่ครับความรู้งานครับ
<laughs> ฮะ
เหมือนเราแอบดูอะไรเงี้ย
ไม่ค่อยมีเรื่องไร้สาระนะ
ใช่ไม่
สาระล้วนๆของเราอะสาระล้วนๆ คนเพิ่งมาเดี๋ยวลองเข้าดูสาระจริงๆอันนี้พูดจริงไม่ได้โม้แล้วบางทีผมก็แอบมาปล่อยๆใช่ไหมอย่างวันนี้เราเดี๋ยวใครจะไปต่อเดี๋ยวนายบ้าง
ใช่ ใช่
<laughs> ไม่ทันละเฮ้ยทันนะเขาปิด 2 ทุ่ม โอเคก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อ่า